สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดี YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าหน้าไส้กรอกสีผีจ้า ซึ่งเป็นพิซซ่าที่ทำกันเองนะจ๊ะ แป้งเราทำกันเองจ้า เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่ เราก็จะมาเจาะเจาะรูระบายอากาศนะจ๊ะ ที่แป้งก่อนที่จะใส่เครื่องพิซซ่าจ้า แป้งก็คือนวดเอง ทุกอย่างทำเองนะจ๊ะทุกคน พิซซ่าน่าทาน พอเสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยซอสพิซซ่าจ้า ทาไปเลย นี้เราก็จะพามาดูการทำพิซซ่าแบบยาวๆ ด้วยวิดีโอ stream นะจ๊ะ พิซซ่าเราก็ถาดไม่ใหญ่เนาะ เราไม่มีถาดใหญ่อะ ก็เลยทำแค่พิซซ่าถาดกลาง ตีวนไปจ้า พอก็ใส่เพิ่มอีก มันจะได้รสชาติที่เผ็ด พอประมาณแล้วเราจะเติมมะเขือเทศลงไปจ้า ตามด้วยไส้กรอกจ้า จุกมากไส้กรอกเรา หน้าไส้กรอกเราก็จะเป็นหน้าแบบกรอบๆจะใส่ให้หมดเลยเนาะ เสียดายไส้กรอกจ้า ถาดเราเล็กเกิน เราจะทำใหญ่กว่านี้นะ ต้องซื้อถาดมาใหม่นะทุกคน เสร็จแล้วบีบมายองเนสใส่เลยจ้า มายองเนสเขาก็นี่อร่อยนะ ใส่เยอะก็อร่อยอยู่ พอประมาณเนาะ ปิดท้ายด้วยชีสจ้าทุกคน สำคัญสุดอร่อยสุด โรยเข้าไปเลย ของเราทำกินเองเราก็ใส่แบบจุกๆไปเลยนะชีส ชีสไม่ใช่ถูกๆนะจ้า โลหนึ่งเป็นกิโลหนึ่งก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เราซื้อมาเป็นกิโล เสร็จแล้วจ้า พร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้ว ปิดท้ายด้วย อาริกาโน่ เพิ่มความหอม ใส่ไปเลย น้ำลายไหลแล้วจ้า หอมแล้ว หอมอาริกาโน่ เข้าเตาอบดีกว่า